ค่ะ
ที่นี่ไปแล่เรื่องน่ายินดีในการเตรียมเปิดลานพญานาคพ่นน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลากันดีว่าครับเพราะว่าชาวสงขลาเนี่ยก็แห่รวมพิธีบวงสรวงองค์นาคาธิบดีครับก่อนที่จะเปิดลานพญานาคพ่นน้ำแลนด์มาร์คแห่งใหม่เสริมสิริมงคลและการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับ
อืม
ที่ลานประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำนะครับหรือว่าหัวพญานาคที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับนายโชนรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นประธานในพิธีบวงสรวงบูชาองค์นาคาธิบดีเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีนางปวีรีซาเกิดสมนายกเล่ากาชาจังหวัดสงขลานายวิทยาจันเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาครับตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการบุคลากรสำนักงานเทศบาลนครสงขลาและก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเข้ารวมกันลุยเลยน้องดา
ลานประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำนะคะถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสงขลาเลยนะคะภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวเทริเริมโดยเทศบาลนครสงขลาก็มีเป้าหมายเพื่อยกระดับภูมิทัศน์บริเวณชายหาดสมิลาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็พักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนในพื้นที่ได้รับการออกแบบโดยอาจารย์มนตรีสังมุสิกานนท์อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณโดยนำแรงบันดาลใจค่ะมาจากความเชื่อท้องถิ่นที่ว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และก็การก่อเกิดสรรพชีวิตลานแห่งนี้เนี่ยก็เลยให้เป็นไม่ได้เป็นเพียงการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นแหล่งเรียนรู้แบบเชิงวัฒนธรรมที่จะสะท้อนถึงวิถีชีวิตและก็ความเชื่อของชาวใต้ได้อย่างงดงามเลยทีเดียวค่ะ
อืม ครับ พิธีบวงสรวงองค์นาคาธิบดีในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองก่อนที่จะมีการเปิดลานประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำอย่างเป็นทางการโดยมีเป้าหมายนะครับเพื่อเชื่อมโยงศรัทธาทางวัฒนธรรมกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกทางยังเป็นการแสดงความเคารพต่อองค์นาคาธิบดีซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และก็พลังแห่งชีวิตรวมไปถึงความเชื่อในพื้นที่อีกด้วยแต่ภาพสวยมากนะครับ
อืม
บรรยากาศของพิธีบวงสรวงเนาะที่เกิดขึ้นซึ่ง่เชื่อเลยว่าหลังจากนี้หลังจากมีการเปิดลานพญานาคพ่นน้ำไปเรียบร้อยเสร็จสับแล้วนี่น้องด้าน่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างในพื้นที่ก็ดีนอกพื้นที่จังหวัดเกๆก็ดีรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นมาเลสิงคโปร์น่าจะอยากมาเที่ยวที่นี่กันนะครับ
ใช ค่ะ ใช่ มันค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยตรงนี้เนี่ยตอนเด็กมันยังไม่ชำรุดนะ
อืม
เป็นแลนด์มาร์กเลยนะคะคือนักท่องเที่ยวถ้ามาสงขลาเนี่ยต้องแวะไปที่นี่
อืม
ไม่งั้นเนี่ยไม่ถึงสงขลาค่ะ
ใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ห่างหายมาหลายปีนะเพราะว่าอยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะคะตอนนี้ก็ลบมาแล้วที่นี่และทั้งคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติแน่นแน่นอนค่ะ
อืม แน่นอนตั้งแต่ทำกันเลยบรรยากาศการจับจ่ายร้านค้าร้านร่วงแป้งลอยหรือว่าร้านรถซาเล้งแต่ก็มาใกล้ก็นี่ก็จะคลึกคลื้นมากยิ่งขึ้นนะครับดีไม่ดีอาจจะมีพวกเราต้องก้นข้าวไปปืมไหม
อืม อืม ถูกต้อง ค่ะ อ๋อแน่นอนอยู่แล้วค่ะพอไปแล้วพอมาปนีแล้วเนี่ยเราก็ต้องไม่พลาดอยู่แล้วนะโดยเฉพาะเราอยู่เคเคบุ
ไป เราไม่ใช่ไปเจออย่างเดียวบางทีเราเป็นคนค้าย
อืม ค่ะเราไปเปิดแผงค้าอยู่ค่ะ
<laughs> อะไรนะ
<laughs> นะคะใครอยู่ในพื้นที่นะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวพื้นที่อื่นๆก็มาแวะเวียนกันได้นะคะ
<laughs> ครับ อืม ใช่แล้วครับ